ข้อเก้าแล้วนะคะ โจทย์เนี่ยให้มาว่า ไม้อัดแผ่นหนึ่ง กว้าง หนึ่งร้อยสี่เซนติเมตร แล้วก็ยาวหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตร ให้ตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ขนาดเท่ากัน แล้วก็ใหญ่สุด โดยที่ไม่เหลือเศษเลย แสดงว่าขนาดของมันเนี่ยจะต้องเป็นหอรอมอของด้านกว้างและด้านยาวถูกไหมไม้อัดแผ่นใหญ่กว้างหนึ่งร้อยสี่แล้วก็ยาวหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะคะ เราจะตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเล็กๆเนี่ย กว้าง x แล้วกัน ยาว x ให้เท่าๆกันทุกแผ่น แสดงว่า เราต้องตัด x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  เนี่ยทั้งกว้างและยาว โดยที่ไม่ให้มันเหลือเศษ แสดงว่า x ต้องหาร อันนี้หนึ่งร้อยสี่แสดงว่า x ต้องหารหนึ่งร้อยสี่ลงตัว และ x ต้องหารหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าลงตัวด้วย โดยที่ x เนี่ยจะต้องเป็นค่าที่มากที่สุดที่เป็นไปได้ นิยามของเราจำนวนที่มากที่สุดที่หารทั้งสองจำนวนนี้ลงตัว เราจะเรียกว่าหอรมอของหนึ่งร้อยสี่แล้วก็หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นิยามของหอรมอเนี่ยคือตัวประกอบร่วมที่มากที่สุดที่ไปหารทั้งสองจำนวนนั้นได้ลงตัว คำว่าตัวประกอบร่วมเนี่ยก็คือจำนวนนับที่นำไปหารจำนวนนั้นลงตัว และคำว่าตัวประกอบร่วมก็คือจำนวนนับที่หาร ลงตัวทั้งสองทั้งสองจำนวน หรือถ้ามีสามจำนวนก็จะหารลงตัวทั้งสามจำนวน แต่ข้อนี้เนี่ยเราต้องการจำนวนนับที่หารลงตัวทั้งหนึ่งร้อยสี่แล้วก็หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เรามาลองหาตัวประกอบของแต่ละจำนวนดู หนึ่งร้อยสี่เนี่ย หาร ลองหารสั้นดูว่า อะไรบ้างที่หารมันลงตัว ลองสองก่อนเพราะว่ามันเป็นจำนวนคู่สองหารหนึ่งร้อยสี่ได้ห้าสิบสอง สองหารห้าสิบสองได้สอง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 สี่เศษหนึ่ง สองหกสิบสอง และสองหารยี่สิบหกได้สิบสาม ส่วน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ที่หารลงแน่ๆคือเลขห้า ห้าสามสิบห้าเหลือเศษสี่ ห้าเก้าสี่สิบห้า สามหารลงตัวได้สิบสาม ร้อยสี่เนี่ยเกิดจากสองคูณสองคูณสองคูณสิบสาม ในขณะที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเนี่ยเราได้ว่ามันเกิดจากสามคูณห้า คูณสิบสามเพราะฉะนั้นตัวประกอบร่วมที่มากที่สุดของมันก็คือสิบสาม หรือก็คือหอรมอ เพราะฉะนั้น อ่าสิบสามหารหนึ่งร้อยสี่ และ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเกิดจาก เอ่อ อีกแบบหนึ่งนะหนึ่งร้อยสี่เนี่ยจะได้ สองคูณกันสามตัวคือแปดคูณกับสิบสาม และหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเนี่ย สามคูณห้าได้สิบห้า คูณอยู่กับสิบสาม ตัวประกอบร่วมที่มากที่สุดของมันคือสิบสาม แต่โจทย์เนี่ยถามว่า ไม้อัด จะตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดเท่ากันใหญ่ที่สุด โดยที่ไม่ให้เหลือเศษเนี่ยเราจะตัดได้กี่แผ่นและแต่ละแผ่นเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ ขนาดที่ใหญ่ที่สุดที่มันจะเท่ากันได้โดยที่ไม่เหลือเศษเนี่ยก็คือสิบสามหรือหอรมอ ของมันถ้า เราตัด ด้านกว้างของมันหนึ่งร้อยสี่ และด้านยาวของมันคือหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าถ้าเราตัดมันออกเป็น ส่วนละสิบสาม หนึ่งร้อยสี่จะตัดออกเป็นแปดส่วนแปดส่วน แต่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเนี่ยถ้าตัดออกเป็นส่วนละสิบสามเราจะตัดได้ สิบห้าส่วน เพราะสามคูณสิบห้าได้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ตรงนี้แปดส่วนตรงนี้สิบห้าส่วน เพราะฉะนั้นได้กี่ชิ้น สิบห้าคูณแปดชิ้น นั่นเอง ได้เท่าไหร่ สิบห้าคูณแปด เพราะฉะนั้นเราได้สิบห้าคูณแปด ชิ้น เท่ากับ ห้าแปดสี่สิบทดสี่ไว้แปดหนึ่งแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ร้อยยี่สิบชิ้น ขนาด กว้างยาวด้านละ สิบสาม เซนติเมตร ไม้อัดแผ่นหนึ่งเนี่ยโจทย์เขาบอกว่ากว้างหนึ่งร้อยสี่ยาวหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตรพอเรานำมาตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีขนาดเท่ากันทุกแผ่นให้ได้ขนาดที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ไม่เหลือเศษเนี่ยแสดงว่าเราจะต้องตัดด้วยขนาดที่เป็นหอรมอของด้านทั้งสองด้านซึ่งพอหาออกมาแล้วเนี่ยเราหาได้สิบสาม พอเราหาได้สิบสามปุ๊บด้านหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเนี่ยถ้าเราแบ่งออกเป็นส่วนละสิบสามเซนติเมตรเราจะแบ่งออกได้เป็นสิบห้าส่วน ส่วนด้านหนึ่งร้อยสี่แบ่งออกเป็นแผ่นละสิบสามเซนติเมตรจะแบ่งออกได้เป็นแปดส่วน ถ้าฝั่งนี้สิบห้าฝั่งนี้แปด แสดงว่าจะได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบชิ้น โดยที่ชิ้นหนึ่งเนี่ยกว้างสิบสามยาวสิบสาม เพราะฉะนั้นคำตอบของเราจัตุรัสกี่แผ่นก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแผ่นแต่ละแผ่นขนาดเท่าไหร่ก็คือกว้างสิบสามเซนติเมตรยาวสิบสามเซนติเมตร หรม.